นะครับวันนี้จะพามาดูบรรยากาศหมู่บ้านสวัสดีวิวนะครับ
เวลหนึ่ง
สวัสดีวิวหนึ่ง อันนี้เป็นถนนบางกรวยจงถนอม ไปตรงไปนี้ก็ตลาดสารยาครับสายสีตรงไปตรงนี้ ครับบรรยากาศยามเย็นเนี่ยนะครับ ซอยหมู่บ้านครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ข้างในก็จะเป็นคลองครับ
สวยมากค่ะ
นี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน พามาเมืองบรรยากาศหมู่บ้านครับ ตอนเย็นๆหาโมงแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ มีซอยแรก ไปไปไปเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวเขาจะไปตลาดนี่แหละครับนี่ตลาดใกล้ๆนะครับหมู่ ตลาดใกล้
จ้า ไปซอย
มีสองซอยครับหมู่บ้าน
ไปอีกซอยหนึ่งไป
มีสองซอยซอยละ ซอยละ ซอยละสิบสอง
แปดซอยละแปด
ไม่ใช่ก็นี่ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหลังก็สองแถวก็เป็นสิบสองยี่สิบสี่ข้างหน้าอีกหกไง ก็เป็นสามสิบหลัง หมู่บ้านนี้มีสามสิบหลังครับ
ไปดูต่อไป
บ้านผมก็อยู่หลังที่สองครับหลังสีส้มมีมอไซค์จอด
ไม่ใช่ภาษาบ้านเขาอยู่เหรอ
ไม่ใช่ นี่ครับบรรยากาศยามแลง คนก็ไปตลาดตะล่า บรรยากาศนาอยู่ครับ บรรยากาศดี นี่ที่เป็นหมู่บ้านทางๆนั่น ตรงไปมันก็จะเป็นคลองครับ หมู่บ้านนี้มีสองซอยครับหมู่บ้านนี้ตรงไปวู้นเป็นคลองน้ำใหญ่ คลองประปาครับตรงไปบน นี่บ้านผมอยู่ซอยนี้ครับ ซอยแรกครับหลังสีส้มหลังที่สอง อย่างนี้เป็นถนนครับซอย ถนนบางกรวยจงถนอมครับ ออกจากหมู่บ้านไปเลี้ยวขวานี่ตรงไปยังเนียวหอดตลาดสารยาครับเส้นทันสารยา อันซ้ายมือก็จะออกถนนกาญจนาภิเษก นะครับบรรยากาศยามแลงครับ
สวยมาก
ปั่นจักรยานออกกำลังกาย
บรรยากาศยามแลง อลังอลังการ อุ้ย ได้ช่อดอกไม้แล้วด้วย นี่ถ้าปิดกล้องต้องปิดอย่างนี้
นี่ครับขี่จักรยานออกไปหน้าปากซอยครับ ซอยนี้ หันมาจากถนนกาญจนาภิเษกซอยวัดศรีประวัติครับ ประมาณสองกิโลจากปากซอยมา บ่ไกลถนนใหญ่ครับบ่ไกลถนนกาญจนาภิเษก ยามแลงก็ขี่รถหลายครับวุ่นวายครับซอยนี้ ซอยน้อยซอยเล่นสวนกัน ครับไปทางนี้เส้นทันสารยาครับไปทางนี้ ไปบ้านหมู่บ้านสวัสดีวิว บรรยากาศย่ำเย็นย่ำแรงครับ หาโมงกว่า มีแต่หมู่บ้านครับซอยนี่ เต็ม บรรยากาศน่าอยู่ครับยามแลงปั่น จักรยานออกกำลังกายตีแบดในหมู่บ้านได้ นี่แหละหมู่บ้านสวัสดีวิวหนึ่งครับ น่าอยู่ครับเงียบ กลางคืนเงียบไม่มีวัยรุ่น
คืนละวันวันค่ะคุณ
นี่ครับบรรยากาศหมู่บ้านผมครับ ไทยเมืองครับ
สวัสดีวิวหนึ่งค่ะ
ฝากกดติดตามไปด้วยครับช่องแม่ระงำ official แมงระงำ official แมงระงำภาษาไทยครับ ฝากกดติดตามนะครับ
ถ่าย
นี่ก็ลูกสาวครับลูกสาวครับ
กำลังสอนอามี
ช่องแมงระงำ official ครับ ฝากกดติดตามนะแมงระงำภาษาไทยแล้วก็ official ภาษาอังกฤษครับ
มอเองอแมว
ฝาก กด subscribe กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ
ชอ
สวัสดีครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ